เอส ซี สี่ศูนย์ห้า ครับ ต่อกับตัว เค อาร์ ห้าศูนย์สาม เอ็ม นะครับ reader ตัวนี้จะเป็น reader ที่อ่านกับเป็นการ์ด MIFARE นะครับ เป็นบัตร MIFARE สิบสามจุดห้าหก นะครับ วิธีการต่อครับ ด้านหลังของตัว เค อาร์ ห้าศูนย์สาม ก็มี มีบอกอยู่นะครับว่าสีแดงเป็นไฟบวกนะครับ อันนี้ต่อไฟบวก สิบสอง โวลต์ สีดำเป็น ground สีขาวเป็น ดี หนึ่ง สีเขียวเป็น ดี ศูนย์ นะครับ ส่วนที่เป็น Beeper แอล อี ดี นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องต่อใช้นะครับ ส่วนที่เป็นสีเหลืองนะครับ ด้านล่างเขาจะคอมเมนต์ไว้ว่า ดับเบิลยู จี ยี่สิบหก นะครับ Connect to ground นะครับ ถ้าต้องการส่งค่าที่อ่านได้ออกเป็น ยี่สิบหก บิต ก็ต้องต่อสายสีเหลืองนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่อง สีเหลืองนะครับ เส้นนี้ต่อลงไปพ่วงกับ ground ด้วย แต่ในวิดีโอนี้เราจะต่อเป็น วี แกน สามสิบสี่ บิตนะครับ ใช้ส่งไป สามสิบสี่ บิต ใช้อ่านกับบัตรที่เป็น MIFARE สิบสามจุดห้าหก นะครับ ก็ต่อตามด้านหลังที่บอกไว้เลยครับว่าแต่ละสีคือสัญญาณอะไรนะครับ สีแดงเป็นไฟบวก สีดำเป็น ground นะครับ แล้วก็มีสีเขียวกับสีขาวนะครับ ก็เป็น ดี ศูนย์ กับ ดี หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็จะมาเข้าที่ด้านหลังของ เอส ซี สี่ศูนย์ห้า เอส ซี สี่ศูนย์ห้า ครับ ซ็อกเก็ตที่เราใช้จะเป็นส่วนของที่เป็น V G A N in นะครับ ก็คือตรงจุดนี้ ซ็อกเก็ตตัวนี้ ดูจากด้านหลังนะครับ ก็จะตรงกับตรงนี้ครับ ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง แล้วก็บวก สิบสอง โวลต์กับ ground สิบสอง โวลต์ ตรงนี้เป็น สิบสอง โวลต์ out นะครับ เอาไปต่อเลี้ยงตัว reader ได้เลยนะครับ สี่แปดห้า เอ บี เราไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้ เมื่อต่อสัญญาณนะครับ คู่สายสัญญาณเข้าหาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมีการมาตั้งค่าที่ตัวเครื่อง เอส ซี สี่ศูนย์ห้า ด้วย กดเข้าไปที่เมนูครับ นะครับ เข้าไปที่เลือกเมนูของเรื่องของการสื่อสารนะครับ เลือกเมนูที่การตั้งค่าการสื่อสาร ตรงนี้ครับ เป็นรูปจานดาวเทียมนะครับ การสื่อสาร เลือกลงมาเมนูด้านล่างตั้งค่า วี แกน ด้านล่างสุดนะครับ ตั้งค่า วี แกน ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นในส่วนของที่เป็น เลือกไม่ถูก เลือกมาที่ตั้งค่าสื่อสารก่อนครับ มาที่ตั้งค่าสื่อสารแล้วครับ กดโอเคเข้าไป เลือกเมนูลงมาคำว่าตั้งค่า วี แกน กดปุ่มโอเค เราก็เลือกในส่วนของเป็น วี แกน นะครับ ด้านบนการป้อนข้อมูล วี แกน นะครับ กดโอเคเข้าไปเลือกนะครับ ตรงนี้เราต้องการเปลี่ยนให้เป็น สามสิบสี่ บิตนะครับ default ตัวเครื่องจะเป็น ยี่สิบหก ถ้ากดเข้าไปแล้วของท่านใดไม่มีให้เลือกเป็น สามสิบสี่ บิตนะครับ ให้ไปทำการเปิดนะครับ เปิดใช้ตัว Wiegand Format ขึ้นมาก่อนอยู่ด้านบนนะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกครับว่า Wiegand ที่ถูกเปิดใช้งานแล้วครับ มีอะไรบ้าง อันนี้เราเปิดใช้งาน สามสิบสี่ บิตไว้ ถ้าเปิดเข้ามานะครับ มันจะยังไม่ใช้งาน ให้เลือกเป็นใช้งานนะครับ กดเข้าไป เลือกเป็น สามสิบสี่ นะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อเราเปิดการใช้งานแล้วเมนูของ Wiegand Bit เราก็มาเลือกจาก ยี่สิบหก ให้เป็น สามสิบสี่ ครับ ความกว้างของคลื่นนะครับ กับระยะห่างของคลื่นนะครับ ให้ตั้งเป็น หนึ่งร้อย กับ หนึ่งพัน เอาไว้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็มาลองทดสอบบัตรดูครับนะครับ บัตรใบนี้ยังไม่ได้ถูกเพิ่มเข้าไปนะครับ เรามาเพิ่มบัตรผู้ใช้เข้าไปกันครับ ที่เมนูผู้ใช้ครับ ผู้ใช้ใหม่นะครับ เลขที่บัตร นำบัตรมาทาบนะครับ ทาบที่ตัว reader ก็ได้ หรือทาบที่ เอส ซี สี่ศูนย์ห้า ก็ได้ครับ ค่าบัตรที่อ่านได้จะเป็น สองเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสามห้าหนึ่งแปด สองเจ็ดเจ็ดสามห้าหนึ่งแปด อ่านได้ตรงนะครับ เสร็จแล้วก็กด อี เอส ซี ออกไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่านได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เวลาที่เราอ่านที่ตัว
ขอบคุณค่ะ
สี่ศูนย์ห้า กับตัวที่เป็น เค ห้าศูนย์สาม นะครับ เลขจะต้องอ่านได้ตรงกันนะครับ